ก็จะมีของรัฐบาลอยู่ 51% ก็เป็นรัฐวิสาหกิจ แล้วก็จะมีพวกเขาเนี่ยไปถือส่วนที่ 49 เสร็จแล้วเวลาจะทำกับข้าวให้กับสายการบินต้องประมูลไหมคะ ไม่ต้องเพราะเป็นรัฐวิสาหกิจ แต่กำไรของรัฐวิสาหกิจเหล่านี้ทุก100 บาทจะเป็นของรัฐบาลเพียง51 บาท ที่เหลือ49 บาทเป็นพวกเขาทั้งสิ้น นี่แหละ ใครก็ตามที่มันพูดบอกแหมเขาเก่งนะถึงจะโกงก็ไม่ได้แปลกเพราะมันก็โกงเหมือนกันไม่เหมือนให้รู้สักทีว่ามันไม่เหมือน ไอ้พวกกินเปอร์เซ็นต์เนี่ยเขาเรียกโกงระดับประถม ไอ้โกงนโยบายเนี่ยมันโกงระดับด็อกเตอร์เลยนะจะบอกให้รู้ด้วย อย่างเช่นเรื่องของธุรกิจสัมปทานอย่างเงี้ย ธุรกิจสัมปทานมันก็คือ BOT ใช่ไหมครับ Build Operate and Transfer คุณไปสร้าง แล้วคุณก็ไปทำธุรกิจนะ Build Operate แต่เมื่อครบ30 ปีคุณต้อง transfer สมบัติทั้งหมดให้รัฐบาล พอธุรกิจมือถือใกล้จะครบ30 ปีทักษิณให้สุรพงษ์สืบวงลีไปนั่งเป็นรัฐมนตรี ICT เพื่อไปทำเรื่องเดียวเลย ไปเปลี่ยนแปลงนโยบาย จากธุรกิจสัมปทาน ให้มือถือเป็นธุรกิจบาป ที่จะต้องเสียภาษีสรรพสามิต คือไปตามปกติแล้วภาษีสรรพสามิตเราก็เก็บกับเหล้าบุหรี่ไพ่ นะครับตู้เย็น air condition รถยนต์ซึ่งจะต้องสร้างมลพิษมันเป็นภาษีบาป ไอ้โทรศัพท์นี่มันบาปตรงไหน แต่เขาก็เปลี่ยนเป็นภาษีบาป ผู้ operate ไม่ต้องส่งค่าตงที่เป็นเงินค่าสัมปทานให้กับรัฐบาล แต่ว่าให้รัฐบาลเก็บภาษี สรรพสามิตเอา ในกฎหมายเขียนไว้ตั้งแต่ 5% ถึง 50% ก็แปลว่าจะเอาเท่าไหร่ก็ได้ รัฐบาลอยากได้เงินเยอะก็เอา 20-30% อยากได้เงินน้อยก็ 5% 10% ก็แปลว่า เมื่อหมดความเป็นสัมปทานครบ30 ปีต้อง transfer ไหม ไม่ต้องเลย สถานีที่เขาตั้งไว้จุดต่างๆที่เขาตั้งไว้ fiber optic ที่เขาฝังไว้ยังคงเป็นของเขาต่อไปไม่มี transfer เห็นยังครับ BOI นะครับ Board of Industry ที่มีหน้าที่สนับสนุนการลงทุน จะมีการให้สิทธิพิเศษยกเว้นภาษี ธุรกิจบางธุรกิจ ที่คนไม่อยากลงทุน ใช่ไหมครับเป็นการให้ incentive กันเช่นยกเว้นไม่เก็บภาษีกี่ปีไม่เก็บภาษีวัตถุดิบไม่เก็บภาษีเครื่องจักรเครื่องกลอะไรต่างๆช่วงนั้นทักษิณกำลังจะทำธุรกิจไทยคม ซึ่งเป็นธุรกิจดาวเทียม ตั้งใจจะทำอยู่แล้วตั้งแต่ตัวเองยังไม่ได้มาเป็นรัฐบาล ก็แปลว่าเป็นธุรกิจที่มัน commercially viable ไม่มีปัญหาอะไรแน่ๆในเรื่องของการจะขาดทุน ไม่มีความจำเป็นจะต้องยกเว้นภาษีใช่ไหมคะ แต่ทักษิณก็ให้ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงอุตสาหกรรม ไปจัดการยกเว้นภาษี 16,000 กว่าล้านให้กับบริษัทไทยคมไม่ต้องเสีย ซึ่งจริงๆแล้วมันเป็นธุรกิจที่ไม่จำเป็นต้องไปส่งเสริมอะไรเลยเพราะคนจะทำตั้งใจจะทำอยู่แล้ว อ่ะนี่ยกตัวอย่าง ถ้าจะยกตัวอย่างทั้งหมดนี่เราต้องอยู่กันทั้งคืน มันมีเรื่องอย่างนี้เยอะนะ อย่างเช่น ITV เนี่ย ทีแรกเนี่ย จะต้องเสียเงินค่าตงเนี่ยปีละ 20,000 ล้าน ทักษิณมาทำเหลือ 12,000 เอง แล้วเขาเป็นคนไปบังคับซื้อ ตอนแรกเนี่ยนะคะ ITV เนี่ยเราต้องการให้เป็นทีวีเสรีเราจึงกำหนดว่า ให้ผู้ถือหุ้นแต่ละหุ้นนั้นถือได้ไม่เกิน 10% ทักษิณก็มาเปลี่ยนเป็นนโยบายถือเท่าไหร่ก็ได้ และสุดท้ายทักษิณก็ไปกว้านซื้อหุ้น เมื่อตัวเองมีหุ้นเยอะกว่า ก็มาทำเรื่องที่จะลดค่าสัมปทาน และเพื่อให้ ITV มีรายได้เพิ่มขึ้น ITV ตอนที่เขียนMOU มานั้นเนี่ย ชัดเจนนะครับว่าจะต้องเป็นสาระ 70% บันเทิง 30% แต่สาระ 70% บันเทิง 30 เนี่ยมันรวยไม่ได้ ทักษิณก็มาเปลี่ยนเป็น 50-50 นี่คือทุกสิ่งทุกอย่างที่เขาทำในเชิงนโยบาย